ละมือ สวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกตาดโตนนะครับหลังบ้าน เป็นน้ำตกหลังบ้านนะฮะ บ้านของมีน้ำตกคุณเด้อ นี่ อยู่ที่บ้านนะครับเรามีน้ำตกตาดโตนนะครับคุณผู้ชมครับผม นี่เราต้องใส่ บ้านหลังบ้านมีน้ำตกด้วย <laughs> มุดบ้านไข่ได้เนี่ย มาคนไหนด้วยเป็นลูกไผ่ลูกเขยใช้พุ่มมาเลยยินดีต้อนรับเลย น้ำเย็นมากครับน้ำเย็นมาก บรรยากาศดีป่ะครับ เบิ้งครับเบิ้งครับเบิ้งครับ นี่นะครับบรรยากาศครับอันนี้คือส่วนล่างของน้ำตกตาดโตนนะครับ ส่วนล่างของน้ำตกตาดโตนนี่เรามองที่ว่าเขาถ่ายรูปหลายๆครับมองนี่ละ มาเลยนะครับผู้ใดมาเที่ยวชัยภูมิ ผู้ใดมาเที่ยวชัยภูมิเดี๋ยวที่พามาเที่ยวตาดโตนนะครับผม มึงชุดเล่นน้ำผม โบขาขาว เมื่อนี้เอาปีกมามโนราจะมาเล่นน้ำหมดเลย ขาดดีเติ้ลคือดีแท้ บ่ได้บ่ได้ไปไปไกลเลยแม่นครับหลังบ้านนี่ตามตกตาโตนครับ อ้าวบาส่วนมามาคุณพี่เบ้าพื้นอยู่เมื่อกี้เด้อ งามแท้งามครับงามจริงๆนะฮะ โดดน้ำให้ดูหน่อยสันโอ้ยเดี๋ยวสิโดดดูนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องจ่ามาไล่ถาก่อน พระเจ้าว่ามาไล่นะสิโดดน้ำเบิ่งเบิ่งเร็วๆ คืองามแท้ครับมีน้ำตกหลังบ้าน เขาเจ้าเสียแหมว่ามีน้ำตกหลังบ้าน นี่คืออุทยานแห่งชาติครับน้ำตกตาดโตนครับพี่น้องครับนั่น สมพอซะมักน้ำ เดี๋ยวเราจะโดดน้ำให้ดูนะครับ วันนี้เราจะไม่เป็นกินนารีเล่นน้ำนะฮะ ตัวเพื่อนบาปเด้อ น้องไม่ได้ตัวน้ำตกหลังบ้าน <laughs> ที่นี่คืออุทยานน้ำตกตาดโตนนะครับไม่ใช่น้ำตกหลังบ้านนนท์ชัยนันท์นะครับ อยากกินลาบทอดอีกอีกค่ะต้องมานี่แล้วมิววันนี้เขามาเล่นน้ำดูชุดเล่นน้ำอยู่ชุดเซ็กซี่เนี่ยเพื่อนเลย <laughs> หลังบ้านนู้นละตีมีทุกคนเสียว่าน้ำตกอยู่หลังบ้านสู นี่คืออุทยานน้ำตกตาดโตนครับพ่อแมน ไม่เป็นน้ำตกหลังบ้าน นี่ครับคุณผู้ชมตอนนี้ปลาพยูนกำลังจะมาแล้วครับคุณผู้ชมครับนี่คือปลาโอ้ย
ใส่
อาจารย์มาแล้ว
ผู้ใดว่าอย่าง
ชัยภูมิแมนบอกครับแมนครับหลังบ้านนู้นเลยตีประสันเบิ้นว่า
ก็ใส่ฟิลเตอร์เนี่ย
เอาใส่ใส่เซ็กซี่ประสันบอกว่าเซ็กซี่เดี๋ยวเรียกเบิ้นบอกว่าให้ลงหน้าเบิ้งแน่
โอ้ย บ่ได้เอากางเกงในมา
เอาอีหลี บอกให้กูนี่แหม่
ดิ อุ้ยฉันจะดำด้วยนี่ บ่ได้บ่ได้
ฟิลเตอร์อย่าง เอาเพียนมาสิมึงเอา เอาทีเร็วๆ
โอ้ยฉันจะดำแหม
เอาอย่างนั้น กินนารีจะเล่นน้ำ
อ๋อเจอร้านส้มตำเมื่อกี้อ๋อเขาเจ้าเมื่อเมื่อกี้กินเขาอยู่ร้านส้มตำตีจ้า
ผู้ไหนครับ
จากไอเขาเจ้า
โอ้ขอบคุณอะไรครับขอบคุณ เอฟ ซี อะไรครับผม เดี๋ยวมาห้องมือนี้เขาจะมารีวิวการโดดน้ำนะครับผมนี่
คิดถึงน้องจ๋าคิดถึงพี่แต่เหมือนกันนะคะ ไม่มีโอกาสพี่แต่มาเที่ยวร้านหมอลั่าคาเฟ่นะคะ
รีวิว
เธอเพื่อนบอกว่าฉันถีบเธอส่งเลย
อีแม่งเหล็กตัวตัวน้ำก่อน น้ำเย็นน้ำเย็น
ป้ากินนารีอ้ายกินนารีอ้วนจ้า ไทยไต่น้ำเนี่ยครับประสัน
ปวดเยี่ยวไหม
ชีโพ
พี่โพแห้ง
น้ำเย็นมากค่ะพี่น้องทุกคน
ตอนนี้น้ำเย็นมากนะครับ ให้ทุกคนทายว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่
ตอนนี้ชัยนันท์กำลังเยี่ยวนะคะ
แต่เงียวนั่งคนใจอยู่ โอ้ยน้ำเย็นมากเลย
น้ำเย็นยั่วๆจ้า
เราจะว่ายน้ำแล้วนะครับ อ้าวอ้าว
กูศูนย์กูเลยบ่ได้เล่นน้ำมูป่ะเนี่ย
โอ้ยมันต้องหนาวแน่นอนเลยเนี่ยมันเย็นมากเลย น้ำใสๆครับนี่ให้ดูเลย กายบนเมืองเลยน้ำมันใสอีก เอาบนน้ำกูจิ
ฮะ น่ารักจังไรครับกว่าท่าน มาได้จ้า
ตอนนี้นะครับมันเราต้องไหลไปตามน้ำนะครับ
กินนารีบ่มีปีกตีน้องจ้าว่าจัน <laughs> ลิโตนคนอยู่ไปน้ำในเด้อเงียวแหละเพิ่นว่าบ่หนาวบ่น้ำเป็นตะเย็นเย็นจ้าเย็นมาก
เย็นแห้ง จะเน้นหิน จะไปต่อก็ได้
กินอะไรติดเงี้ย
ทีนี้ผี
อ่อน
อะไรอ่ะ
เมีย
มาตูนแผล
เย็นเย็นเลยค่ะ ใครอยู่ มานะคะ โอน ไปเล่นน้ำมาออก ส่งขี่
น้ำซับนะครับที่อย่างพันขาวนะครับนี่เลย
อะไรอ่ะ ไม่ใช่
ขาวอย่างเงี้ย
มีปลาด้วยทุกคนปลา
นี่ก็อีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยวกินนารีจะลงไป ตกเพราะว่า เอ่อ อันนั้น ประหยัดพลังงานนะมัน ถ้าฉันคุณพร้อมเท่าไหร่เด็ก ของเธอได้หรอของ ฮะ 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 แปดคน ตีลังกันนนมากัน พี่แต้ว
ตีลังกา เกิดมาได้ก่อนแล้ว
อะไรสามสาว โอ้โหสวย
นี่เราจะดูดำน้ำ ตอนนี้เรากำลังจะดำดูปะการังที่น้ำตกตาโบราณมีปะการังด้วยนะครับ เราจะ
อ้าวปวดสวยอย่าดีดแห้ง
ไอ้ยังกว่า
อย่าดีดน้ำแห้งมันถือฉัน เพราะว่าเมื่อแรกมีอีเวนต์รับเชิญร้องเพลง
ใส่
น้องเรือ น้ำตกตาดโตนแม่นจ้าน้ำตกตาดโตนตอนนี้น้ำก็ไม่ค่อยเยอะ
ถามว่าเวลามันกินน้ำมันสลัด
โอ้ย น้ำตกอยู่ใสจ้ะน้ำตกตาดโตนที่อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิค่ะ น้ำตกตาดโตนอุทยานแห่งชาติตาดโตน ใครอยู่ใกล้อยู่ไกลก็แวะมาเที่ยวได้นะคะ
หันมาทั้งทีนะ
โอ้ย
มึงนั่งเรื่องคุณแสงมันบ่ได้มึงนั่งเลย ผู้ใดว่ามึงกินไหนเห็นเขาอยู่ล่าง
คนกินเขาคือ
เอาคือเป็นแท็กซี่
เอาคือผู้หายแท้
ผู้ให้เป็นสู
<laughs>
สวัสดีครับผม โอ้โอ้ หัวล้านแห้ง เอาหัวขึ้นล้านเลยจ้า
จับ นั่งรอเธอที่สมิลา
He's a mirror
ปวดเหี่ยวฉันปวดเหี่ยว
มึงลงไปเยอะแนะนำกู
โว้ยฉันสิเปียกเนาะ
มึงจะเล่นมาเนี่ยกูจะเป็น
บ่เล่น
เอามึงจะเล่นเหมือนแม่กูอยู่
โอ้ยผัก
พอพามบ่ได้ ไปแหล่งานแต่งบอกอันเพิ่นติดต่อมาอยู่ครับผม ติดต่อมาหลายโพดประมาณสามงานแล้วครับติดต่อว่าพามไปสู่ก่อนว่างานช่วงนี้งานแต่งหลายสั่นก็เลย
ถือ ถือ
ก็เลยว่าจักเที่ยวจังไหนมาจังไหนเปียก
ว้าว
บอกกูเซ็ตซื้อ
เซ็ตทรงพี่
เหนื่อยมากเลย
ฉันสิไปต่ออยู่แหม
มักกะลีผล
ผู้ใด
พูดเด็กหน่อย
โอ้เปียก
สะออนสวัสดีพี่เปิ้ลครับผมสวัสดีครับ น้ำตกยุแสจากก็สวยแต่น้ำตกนะครับนี่คืออันนี้อันนี้ก็คุณผู้ชมคุณผู้ชมดูกำลังแมงพยูนกำลังจะลงเล่นน้ำคุณผู้ชม
ฉันขาวได้
แมงพยูนแมงพยูนสายพันธุ์ใหม่นะฮะไปไปมันบ่รู้หรอกไง เย็นแห้งครับเย็นมากคักเลย พูดเย็นเลยครับ มึงแมงพยูน อันนี้คือแมงพยูนนะครับแมงพยูนป้าที่จ๋ามึงก็ขาไงแต่มึงลดความอ้วนเนี่ยคุณว่าเป็นขาอีแบบเบิ่งขาแม่มึงขา
ใจดี น้องเป็นคนที่ค่ะ
นี่น้องจ๋านะครับน้องจ๋า
คือโลกเสีย
บ่เลือกพอดีพองาม
ว่าน้ำเย็นมีแห้งแห้ง
ตีลังกา กูศูนย์กูศูนย์เน็ตกระตุก ตอนนี้เน็ตกระตุกไหมครับ
เดี๋ยวไปกิน อะไรแสดงติ๊กต็อกดีกว่า
กินหอดแต่น้องพี่เบลมามามาเที่ยวบ้านน้อง ก็หนาว ครับ ขอปิดกล้องถ่ายรูปด้วยครับ